เห็นเด็กที่เข้ามาขุดไส้เดือนข้างใน
ค่ะ
นะเราก็ไปห้ามเด็ก
อืม
เราก็ไปห้ามเด็กพอห้ามเด็กแล้วเนี่ยเราก็ก็บิดหูเขานะโยมนะแล้วก็จับที่คอเขาเขาก็เหมือนกับลักษณะบีบคอใช่ไหม
อืม อืม
จากนั้นก็ตามสภาพนั่นอย่างที่เห็น
คือหลวงพี่ได้ได้ไปตักเตือนเขาก่อนไหมก่อนที่จะไปบิดหูเขาอะค่ะ
คือบริเวณวัดเนี่ยโยมโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเขตอภัยทานอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ต้องมาพูดซ้ำเพราะว่ากรณีเนี้ยมันเกิดมาหลายรอบแล้วโยมนะเราอาจจะมีอารมณ์นิดๆเหมือนกันโยมเพราะว่าเราก็เห็นมันหลายรอบไงโยม
อืม
เพราะว่าไล่ไปแล้วเดี๋ยวก็ไอ้คนนี้มาคนนี้มาใช่โยม
อืม
เขาอาจจะมีเราก็อาจจะมีโกรธบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงมือลงไม้กับเด็ก
เขาก็เดินมาบอกดีไม่เป็นอยู่ดี เขาบอกเอ้ยขุดไม่ได้ แล้วเขามาบีบคอผมเฉยเลย ผมก็งง ผมก็ต่อยเขาเลยพี่
อืมเขามาบีบคอเราแล้วเราก็เลยต่อยเขาเลย
ใช่
ว่าทำยังไง
มีรอยอยู่เลยพี่
อืม
ไปบีบผมเฉยผมก็งงบีบผมเรื่องอะไร
อืมแต่เขาเขาเขาเคยเตือนเรามาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยพี่ผมเพิ่งไม่ขุดครั้งแรกเนี่ย
ขุดขุดไส้เดือนไปทำอะไร
ตกปลาพี่